7 8
สวัสดีครับสวัสดีพบกันเช่นเคยนะครับกับสมบูรณ์ เพ็งศรีRcปากช่องนะครับวันนี้ลมมันแรงนะครับต้องตะโกนคุยกันหน่อย
เพื่อ
นะลมมันแรง กันลมมันแรงไง มาทดสอบนะครับกับ helicopter เกษตรรุ่นยอดฮิตนะครับ Bell 206นะครับ ตัวนี้ก็เป็น
อลูมิเนียม
รุ่นที่พัฒนาแล้วนะครับก็คือบินสู้ลมนะครับบินสู้ลมนะฮะ
อะไรคืออลูมิเนียมวะ
ลมแรงมาก เนี่ยบ้านผมเป็นยังไงแหละลมมันแรงนะ ลมแรงมากๆเลย นะครับ มาทดสอบบินกันนะครับผมกับ Bell เกษตร 206 ติดไฟด้วยเห็นไหมแวบแวบเนี่ย
พอแวบพอแวบพอแวบ
<laughs> นะไฟก็มีหลายจุดนะครับผมนะตรงนี้ก็มี ใต้ท้องก็มี แล้วก็มี
ไหนท้อง
ไม่ใช่ท้อง แล้วก็มีด้านข้างด้านข้าง ด้านข้าง อ้าวเดี๋ยวจะบินแล้วแหละแป๊บนึง แป๊บนึง
ไปดิ
เหมือนเดิมนะครับ เปิดวิทยุเสียบแบตที่ลำรอ rotor head ขยับนะเหมือนเดิมแล้วก็ ขึ้นไฟสีน้ำเงินค้างแล้วก็เข้าคำว่า GPS รอเป็นไฟสีเขียวนะ พอไฟเขียวแล้วก็คือพร้อมที่จะบินนะครับ GPS นะเข้า GPS โอเค แล้วก็ <coughs> สตาร์ท คันเร่งลงสุดซ้าย1 2 3 4นะครับแล้วก็ลั่นลั่น ฟังเสียงใบพัดให้หมุนจนสุดเสียงนะครับแล้วค่อยเติมคันเร่งเข้าไป1ขีดฟังเสียงก่อนนะครับ ฟัง
ก็ฟัง
อ้าวเหรออ๋อขอโทษครับ ดันขึ้นไป1ขีดครับ รอ คันเร่งไว้ตรงกลาง เจอลมนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นที่พัฒนาแล้วนะครับดูหางครับ
โอ้ยสมบูรณ์หนูมีอะไรจะบอก
ว่า เป็นอะไร
หนูลืมปริ้นรูป
อ๋อไม่ทันละ ไม่ต้องปริ้นละรูปเลิฟ
<laughs> หนูมานึกได้ตอนหนูเห็นฮอนี่แหละ
บอกอยู่แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก
สั่งปริ้นนั่นแหละแต่เครื่องมันไม่ปริ้นไง
ก็บินสู้ลมได้นะครับผมนะฮะกับเกษตร เบลเกษตร206นะครับ ก็ ลำนี้เป็นงานซ่อมนะครับผมงานซ่อมงานแก้นะฮะก็ไม่มีปัญหานะครับ ไม่ว่าจะทำมาจากที่ไหนเราก็รับซ่อมรับทำให้เหมือนเดิมนะครับ ได้หมดนะครับ ขอแค่เพียงมันมีอะไหล่เราก็ ทำการซ่อม service ให้นะครับอันนี้เจอลมนะครับนี่โอ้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 ลมโอ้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 ลม เดี๋ยวเอาเครื่องลงสักหน่อยครับการพลาดการพลาด โอเค ก็ถ้าเรา รู้ว่าฮอเราสู้ลมได้ประมาณไหนเราจะเล่นสูงเล่นต่ำก็ได้หมดนะครับไม่มีปัญหา แต่ช่วงนี้ที่บ้านผมลมแรงมากครับ
ไม่รู้มันหน้าฝนหน้าร้อนหน้าหนาว
ผสมกันหมดครับผม
ปากช่องเป็นเมืองสามฤดู
เห็นเขย่าเขย่านี่โดนลมนะ ถ้าไม่มี GPS ก็จะคุมยากเลยนะครับ อาหารหางมาให้ดูหน่อย นะครับ ขนาดนี้ก็ถือว่านิ่งนะฮะ เห็นไหมครับ
เห็น
โอเคนึกว่าไม่เห็น โอ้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 ลม ลมแรงจัง
ป้าต้องหวยโทรศัพท์ใหม่เครื่อง
ไม่มีตังค์
<laughs>
ตอบแบบไม่ต้องคิดเลย
น่าสงสาร
เดี๋ยวฝูงบินต่ำก่อนครับลมแรงมาก โอเค ลมแรงมาก เดี๋ยวจะลองเหมือนกันนะเอามีลมดูที่จะบินยังไง
แล้วทำไมต้องถอดรองเท้า
ให้มันได้อรรถรสในการเล่น โอ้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  เอาสิเอาสิ บอกแล้วฉันไม่กลัวลม ทำให้มันได้อย่างที่โม้หน่อยเป็นไง ฟังเสียงลมพี่น้อง ถ้าไม่มีลมนี้บินมันมากเลยเนี่ยลำเนี่ยจะบินสวยงาม smooth แบบ มันอธิบายไม่ถูกอะ มันอร่อยมากครับ
ไม่ใช่
อ้าว <laughs> มันจะบิน smooth นิ่มนวลนะครับผมนะฮะ เฮ้ยบินดีว่ะเฮ้ย โอ้โหลม ฉันไม่กลัวลมโอเคไหม เป็นไง มาสิโอ้ลมแรงฉันไม่กลัว
โอ้เหนื่อย
ก็ไม่รู้ว่าบินได้กี่นาทีนะเดี๋ยวลองดูกันนะครับ โอ้โอ้โอ้เฮ้ยมันสู้ลมจริงว่ะเฮ้ยเจ๋งว่ะ แต่เอาต่ำหน่อยลมมันแรงมาก ถ้าเป็นเมนวลก็แบบกันกันจนมือหงิกเลยนะ กันกันแบบ อย่างนี้เลยแหละ ลมมันแรงอะแล้วไม่กล้าบินไปไหนเลยมันบินได้อะบินได้ไหมก็บินได้ดิ เป็นอะไรอะก็บินได้นี่ไงเออ ลมแรงจริงเนาะ
แรง
แต่มันจะ เขาเรียกอะไรโดดๆนิดนึง นะเพราะลมมันแรง
มาก ก็ยังบอกอยู่ว่าปากช่องเมืองสามฤดู
เย้ ก็ไปในโหมด GPS อะครับ เราก็เล่นในโหมด GPS นะครับ
ครับ
เดี๋ยวบินให้ดู ฉันบอกแล้วว่าฉันไม่กลัวลม เป็นไงล่ะ เห็นเสื้อไหม
POA เอาเสื้อปิดไว้ อ้าว หนูมีอะไรจะบอก
ว่า
ค้าง
ฮะ
มันค้าง
ค้างก็ปิดเลย
แต่เวลามันเดินไง
อะไรค้าง
มันค้างมันกดอะไรไม่ได้ แต่เวลามันเดินอยู่
ใช่
ไปยืนใหม่ดิ เฮ้ยเอาเนี่ยไปเร็วๆไปยืนเร็ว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  แสงสวยเร็ว ตักช่างภาพเดี๋ยวเร็วหนึ่งสอง หนึ่งสองเร็วเร็วเร็ว
โอ้ยลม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 แม่อยากให้เห็นตอนนี้แท้ๆเลยเฮ้ยนี่นะ นี่น่ะ โอ้ เขาจะหาว่าฉันขี้โม้เด็กแกเอ้ย ลมมันแรงนู่นน่ะ
พูดภาษาอะไรอ่ะฟังไม่รู้เรื่องเลยอ่ะคุณเป็นใครอ่ะ
ภาษาฝรั่ง ภาษาฝรั่งเศส
อะไรนะ
ภาษาฝรั่งเศส
ภาษาฝรั่งเศส โอ
ฝรั่งเศสหรือเศษฝรั่งก็ไม่รู้
้
โอ้ยบินนานนี่เด็กแกเอ่ยว่ะ ดูนี่น่ะแบตยังไม่ทันหมดเลย
โห พอแล้วปะ
ยัง
ลำนู้นอีกอะ
ใส่อะลามปิ๊บๆเข้าไปแล้วแหละ โอ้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 เอาเอาเอา
วอเอวอเอวอเอเอาไม่ใช่นะ
เอา เอา จักยังไงเอาทั่วเอาทั่วนี่เอาทั่ว ดูน่ะ โอ้ เอาไปไกลไกลไกล เดี๋ยวเซมาหา
กลัวด้วยเนี่ย
กลัวเถอะเนาะ
กลัวทำไมอยู่บนฮอ
กลัวทำไมอยู่ตัวหอ
ก็เหมือนอยู่ เหมือนขับรถอะกลัวทำไมอยู่ใต้ฟ้า
อย่างมากมันแค่ฟันเราใช่ไหม
ใช่
ก็มีปัญหาเรื่องลมนะครับกับ Bell 206 เกษตรลำนี้นะครับก็เป็นลำที่ พัฒนามาแล้วนะครับผม
พัฒนา นิดนึงก็เอาแล้วเขาก็
เพราะว่า ก็กว่าจะมาถึงจุดนี้ก็เยอะนะครับค่อยๆปรับเซตแต่งไปเรื่อยๆครับ
อะไรเยอะ คนเยอะ
เซต ค่อยๆทำนะ มัน ไม่รู้ครับ ก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับ <laughs> มันขึ้นอยู่หลายๆปัจจัยนะมอเตอร์ speed servo แล้วก็ตัว body เขาเองด้วยนะครับ จะบินได้นานๆก็มันทั้งหมดนะควบคู่กันนะครับ บินได้นานด้วยเนาะกี่นาทีแล้วไม่รู้
10 กว่าแล้วล่ะพอแล้วล่ะเออ
ใช่ไหม แต่ alarm ปิ๊บปิ๊บไม่เห็นร้องทีเลยเดี๋ยวเดินไปดูก่อน
ลองไปจับดูดิ
จับได้ด้วยเหรอ
เธอลองไปจับดูสิ มือใหม่หัดเล่นอย่าทำแบบนี้นะคะ
อ๋อ ยังไม่หมด แบตยังไม่หมดครับเหลืออีกน่าจะมีไม่เกิน2 นาทีครับ เป็นไงครับอย่างนี้บินนานไหมครับถูกใจไหมฮะ
นานไหม
นานดินานนาน แบตยังไม่ทันหมดเลยเนี่ยนานมาก
ใช่ไหม
ใช่
นานไหม
นาน นานมาก
ไอ้ดูหน้าเนี่ย
ๆนานอ่ะ
<laughs> เราคุยเรื่องเดียวกันใช่ไหม
รถดินเนี่ย ก็
ให้วอล์กอิน
บังคับได้
เอาอันนี้ออกดีรีโมทอะจะถ่ายรูป
เอาละ เอาขึ้นไปหน่อย
ขึ้นทำไมไม่เอา
เอาเหรอ
ลงมา
เอาลงมา
ลงมา
พวกนี้ก็เป็นนะบิน auto เลข8อะไรประมาณเนี้ยนะครับนะ 3D GPS Home Return Home ได้นะครับ ก็ผมก็จะบินให้ดูแบบนี้ก็พอนะฮะกับ อยู่ในโหมด GPS เนี่ยครับ ลมแรงมาก มันสู้ลมได้ขนาดนี้ก็ โอเคแล้วล่ะครับ
5:30แล้ว
นาทีบินคิดว่าน่าจะมี10นะเนี่ย10หรือเปล่าไม่แน่ใจนะเดี๋ยวผมไปจับเวลาอีกทีหนึ่งนะครับ
5:30แล้ว
โอเคนะครับก็เอาคันเร่งลงประมาณ1ขีดนะครับ ขออนุญาตดับเครื่องก่อนนะครับเพราะว่ามันเป็นหญ้านะเดี๋ยวจะฟันใบพัดนะใบพัดหาง นะครับ ก็ <coughs> แบตเตอรี่ก็ ประมาณนี้ก็พอนะครับผมนะ ก็เสร็จแล้วนะครับผมกับ งานซ่อมงานเซ็ตงานแก้ งานอัพ หรือจะสั่งประกอบใหม่ก็ได้นะครับอยากได้สเปคแบบนี้ บินสู้ลมบินนานๆอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับไม่มีปัญหา นะครับผม นะฮะราคาเดี๋ยวผม แจ้งให้นะครับผมนะฮะ ก็อยู่ประมาณ226นะฮะ ประมาณ 26,000นะรีโมทแบตที่ชาร์จก็เป็นดิจิตอลนะครับผมนะ5 แอมป์ 5-6 แอมป์ประมาณนี้นะครับ วิทยุก็ตัวนี้เลยนะครับ i6X เนี่ยครับ นะพร้อมบินแบตเตอรี่1ก้อน ก็ ไฟไม่เกี่ยวนะไฟต้องซื้อเพิ่มนะครับเนี่ย นะ ไฟซื้อเพิ่มนะครับผมโอเคนะครับก็ ฝากด้วยนะครับสำหรับพี่ๆลูกค้าท่านใดสนใจกับงานประกอบซ่อมเซ็ตรถเรือเครื่องบิน helicopter ติดต่อสอบถามได้นะครับกับสมบูรณ์ เพ็งศรีRcปากช่อง บินดีเล่นง่ายได้มาตรฐานทุกลำนะครับติดต่อทาง Facebook ชื่อสมบูรณ์ เพ็งศรีนะครับ ทางไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์ 0828612081 นะครับ อยากจะประกอบใหม่หรืออยากจะซ่อมอยากจะเซ็ต อยากจะอัปเกรดก็ โทรมา ทักมา สอบถามปรึกษากันก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ใช้บริการขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย